เส้นทางนี้แม้ว่าฝันมันจะเลือนลางและมันคงง่ายที่ยอมแพ้ไปตัวตนของเราไม่มีฝังลึกลงในใจไม่มีวันที่มันจะเปลี่ยนไป
กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ที่เคารพรักทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Forza Horizon สี่นะผมนะก็คือภาคที่สี่นั่นเองของเกมขับรถที่มีภาพที่สวยงามซึ่งวันนี้ต้องบอกเลยครับว่าทำไมถึงมาภาคที่สี่ไม่เล่นภาคห้าผมนะเพราะว่าไอ้ภาคสี่เนี่ยผมยังเล่นไม่ถึงไหนเลยผมนะเพราะงั้นก็ขออนุญาตเล่นให้มันเต็มที่ก่อนนะก่อนที่เราจะอ่าไปเล่นของภาคห้าไงซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็เป็นอ่าเรียกว่ายังไงดีเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องเอางานประจำก่อนแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือก็กำลังหัดใช้เจ้าตัวของ PXN วี สาม อ่า วี สาม ไอ ตัวนี้ผมนะที่ได้มาก็ลงในโพสต์ชุมชนไปแล้วแหละ ซึ่งถามว่าดีไหม <laughs> อันนี้ต้องบอกตรงๆนะก็ถือว่าตามราคาของเขาผมนะแล้วก็อย่างนึงคือตัวของอ่า วี สาม ตัวเนี้ย มันไม่ค่อย มันไม่มีระบบ Force Feedback อยู่แล้วแหละเพราะว่าราคามันถูกไงแล้วอีกอย่างนึงคือ จากที่ผมสัมผัสนะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านในของตัวรถละกันอ่า จากที่ผมสัมผัสนะ มันจะเป็นเรื่องของระบบสายพานอ่ะเออมันเป็นระบบของสายพานผมนะ ก็ถ้าใคร คิดไม่ออกก็คือ มันเหมือนคล้ายๆกับพวกเกมตู้อ่ะเออ พอผมหมุนพวงมาลัยนะเนี่ย มันจะติดไงเออมันไม่ฟรีผมนะเนี่ยนะ เออเพราะงั้น ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มงบแล้วก็ไปเล่นพวกของ Logitech หรือไม่ก็อ่า Thrustmaster ผมนะผมว่ามันน่าจะคุ้มกว่ามั้งเออแต่ว่าสำหรับคนที่ เรียกว่าอ่าอยู่หออ่ะไม่รู้มันต้องมีพื้นที่จำกัดอยู่แล้วแหละเพราะงั้นไอ้พวก พี เอ็น เนี่ยมันก็พอใช้ได้ผมนะก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่งบแล้วกัน ซึ่ง อยากจะบอกว่าตัวนี้นี่เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะยากเลยนะแต่ว่าเวลาเข้าโค้งเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่ก็ค่อนข้างง่ายแล้วก็อย่างนึงคือเรื่องของแป้น แป้นในการเหยียบเนี่ยเขาจะให้มาแค่สองตัวก็คือเรื่องของคันเร่งนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบรก ถ้าเป็นคาร์ดเนี่ย ก็ต้องตัว วี เก้า มั้งรู้สึกจะเป็น V วี เก้าร้อย มาของ พี เอ็น เราจะมีตัวคาร์ดอยู่ไหมแต่ว่าก็ยังไม่แนะนำเท่าไหร่ ถ้าข้ามได้ก็ข้ามเลยละกันเออแต่ว่าถ้าใครมีงบจำกัดก็ตัวนั้นก็ถือว่าก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะเออประมาณนั้นเลยโอเค ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่ผมกำลัง หัดเหยียบเออหัดเหยียบอยู่เพราะมันค่อนข้างจะคุมน้ำหนักยากหน่อยผมนะ อ่าแต่ว่าเกม Forza Horizon เนี่ยอยากจะบอกอย่างนี้คือมันมีข้อดีอยู่นะก็คือ อ่า ไอเรียกว่าไงดีมันมีโหมดของสตรีมเมอร์ด้วยผมนะเวลาเราจะเปิดเพลงของเกมเนี่ย อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเข้าให้ดูเลยกัน โอเค สำหรับใน setting ผมนะ ถ้าใครที่จะเล่นเกมซิ่งรถแบบยาวๆเนี่ยเขาจะมีโหมดของสตรีมเมอร์อยู่เนี่ย streamer mode สามารถที่จะปิดหรือเปิดก็ได้ผมนะเนี่ยจะ off หรือเปิดก็ได้ แต่ว่าถ้าถ้า off ก็คือมันจะมีเพลงลิขสิทธิ์อยู่นะ แต่ว่าคือถ้าถ้าจะ off เนี่ยแบบเล่นเพลินๆแบบมันๆเนี่ย ไปไปลงที่ Twitch อ่ะมันก็โอเคอยู่ แต่ว่าถ้าจะมาเล่นใน YouTube เนี่ยผมว่าแนะนำให้ on ไว้ก่อนนะครับผมอ่า โอเค นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยละกันสำหรับคนที่ไม่รู้นะ แต่จริงๆเกมมันออกมานานแล้ว หลายคนน่าจะรู้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะวันนี้เราขออนุญาตขับรถไปแล้วก็พูดคุยกันไปแล้วกันนะ เพราะว่า อ่าเปิดเพลงไปด้วยแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้นี่ก็ไม่ได้ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ผมนะ แต่ว่าก็ยัง อ่าจะกลับมาลงอยู่ ไม่ต้องกลัวนะ เห็นไอเพจผมเนี่ยอาจจะบินไปแล้วก็ได้นะ แต่ว่า อ่าเดี๋ยวจะมีคนมาต่อให้ครับผม ไม่ต้องกลัวเรื่องของการขอโค้ดผมนะ ก็ใช้เวลานิดนึง อาจจะช้าหน่อยผมนะ ต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ตอบทุกคน โอเค นี่อันนี้ผมพยายามทำให้มันง่ายๆที่สุดนะเนี่ยเนี่ย โอ้ มี Horizon Light ผมนะ น่าสนใจมาก แต่ว่าเรายังไม่ไปนะ จริงๆมันมีรถมีอะไรหลายอย่างให้เราได้เก็บอยู่ เดี๋ยววันนี้มาฝึกการควบคุมพวงมาลัย มันค่อนข้างจะยากมากผม โอ้ รถมารถมา อ่า อันนี้เป็นรถของ เอ็น พี ซี bot นะ พยายามให้มัน roleplay ที่สุดผม เพื่อความปลอดภัยด้วย อ่า เป็นไง นี่ก็เพิ่งหัดเข้าโค้งนะ แต่ว่าเพลงเพลงที่มันเป็น streamer on เนี่ย ในหมวดของสตรีมเมอร์เวลาเราขับรถเนี่ย จะเรียกว่า อ่า มันไม่ค่อยมีเสียงพูดเท่าไหร่ คล้ายๆกับพวกเป็น บี เอ็ม จี อ่ะ เออ นี่ มีร้านแผงตลาดด้วยผม โอ้ รถอาจารย์ดีมหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะ นี่นายเป็นมินิคูเปอร์ผม ของอาจารย์ดีมมันเป็น เอ็ม จี นะ <laughs> โอเค เราจะหลุดละหลุดหลุดลายผมนะ อันนี้ผมตั้งเป็นแบบเกียร์ออโต้นะ เออ เพราะว่าไม่มีคลัตช์มันจะค่อนข้างจะลำบากหน่อย การขับเกียร์ออโต้ด้วยการเหยียบเนี่ยผมมันต้องอาศัยการถ่ายน้ำหนักนิดนึงผม ยากมาก ต้องบอกเลย ก็เป็นรถจอดด้วยผมจุดเบรก พยายามขับไปตามทางกันแหละ เออ โอเค ไง จะเห็นว่าเราพยายามเลี้ยงอยู่ที่เกียร์หนึ่งนั่นให้เปลืองน้ำมันดู <laughs> เออ อันนี้เราเป็นโหมดออนไลน์ผมนะ อาจจะนานๆทีเราก็จะเจอผู้เล่นที่เขาลองรถแล้วก็ซิ่งผ่านมา เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแซงคันนี้เดี๋ยวหาจังหวะก่อน โอเค ข้างหน้าเป็นทางลงเลยสิ เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ my god มันหักไม่ไปนะ เพราะว่า ค่อนข้างจะ เรียกว่าไงดีมันต้องออกแรงหักนิดนึงอ่ะเออ เออ เนี่ยหักไปนิดนึงแล้วก็ อ่าให้มันกลับมาผม นี่ก็เป็นทาง ทางลาดลงไปนะผมนะ โอเค เนี่ยคนที่ชินชินผมว่าเขาน่าจะขับเก่งกว่านี้แหละเออนี่ผมมันไม่ชินไงเห็นไหมล้อ ไหลตกรางไปแล้วตกถนนไปแล้ว เนี่ย ไอ้ใช้เบรก เอ บี เอส นะผม แล้วก็ตัวของเกมจะช่วยในการเบรกด้วยนะเออ เห็นไหม ถือว่าเป็นการมาลองใช้ P อ่า พี เอ็น วี สาม ในการขับรถของผม ประหยัดแสงนะจ๊ะ เอ โอ้โอ้หักหักอืม หักยากเหมือนกันเนี่ย แต่นี่ผมเหยียบด้วยเท้าเดียวนะก็คือใช้เท้าขวาอย่างเดียวเลยในการเหยียบแล้วก็เบรกผม เพราะว่า เหมือนกับเราฝึกขับออโต้ใหม่ๆล่ะเฮ้ยฟอร์ดโฟกัสเออ ขอโทษขอโทษ <laughs> อันตรายเนี่ยคิดมันจะหลุดเลยเออ อ่า ก็ค่อยขับไปแล้วกันผมนะ โอ้โหมันผมว่ามันจะ control ยากเลยเนี่ย โอเค คนข้างหน้าไม่มีผม แตะเบรกนิดนึงลงไปแล้วเรียบร้อยกูแตก <laughs> เออ อันนี้ก็คือสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าท้ายมันปัดนะเออ ง่ายไหม โอเคตั้งใจใหม่แล้วกันถือว่าเป็นการเก็บ skill ด้วย เนี่ย ถ้าเอาไปใช้ในการแข่งผมว่าผมน่าจะแพ้แล้วเนี่ย ยากมาก แต่ว่าวิวในเกมนี้มันสวยนะ มาลองมาลองใช้เฉยๆนะวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากผม แต่ให้แต่ว่าเพลงเพลงมันดูเหมือนง่วงๆนอนหน่อยเพลงไอ เพลงในตัวของ Stream Mode เนี่ย ผู้เล่นนะ เดี๋ยวผมจะกดแต่ทักทายไปเล่นหน่อยดิ เอามันไปทางไหนของมันวะเนี่ย จะตายแล้ว จากเปอร์เซ็นต์ที่ผมชนมาสองรอบเมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะเข้าโรงพยาบาลมาแล้วแหละ <laughs> เออ ซิมเมอร์ซิมเมอร์ นี่ เฮ้ยลบลบเออ <laughs> โอเค อ่า โค้งนี่หลายที่นี่ก็มีนะเออเฮ้ยเฮ้ยอืม โอเคแต่ถ้าให้ให้ดีเนี่ย เออผมว่าเล่นเล่นเล่นจอมันจะควบคุมง่ายกว่านี้นะแต่ถ้าเล่นพวงมาลัยเนี่ย ค่อนข้างจะ เออ เมื่อกี้ผมหักเยอะไปไงเออผมออกแรงหักเยอะ ไอ้ไอ้ระบบสายพานเนี่ยมันจะมีเรียกว่าไงแรงตึงของมันอะ เนี่ย ถ้าเรานี่ผมหักไปเยอะแล้วนะ กว่ามันจะกว่าล้อมันจะหมุนอะต้องใช้เวลาอีกนิดนึง อ่าแต่ถ้าเป็นพวกอ่า Logitech เก้าสองสาม หรือไม่ก็พวกอ่า Thrustmaster สองสี่แปด หรือสามร้อยมันจะเป็นระบบมอเตอร์ไง บางบางตัวอาจจะมีเสียงดังหน่อยนะแต่ว่ามันจะดีกว่าเพราะว่ามัน เรียกว่าไงดี อ่าการตอบสนองมันดีอ่ะเออ อันนี้ตามสภาพอยู่ผมว่านี่ผมหักแล้วนะเนี่ยเออ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมมองไหมเดี๋ยวให้ดูว่าด้านในว่ามันเป็นยังไงผมนะเนี่ยไอ้ผมหักนะเห็นไหม ดูพวงมาลัยที่ผมหักอะ ผมหักไปแล้วแต่ว่าตัวของในเกมมันยังไม่หักเท่าไหร่อ่ะ มันช้ากว่าผมไปประมาณสักสองวิมั้ง นี่ผมหักไปเยอะแล้วนะ ไอตัวไอตัวด้านในนี่มันเพิ่งจะหักไปไงเออเพราะงั้นในการคำนวณเรื่องของการ ใช้การเลี้ยวการอะไรพวกเนี้ย อาจต้องใช้เวลาก่อนถึงโค้งนิดนึงนะ ใช่ไหมเออ ผมหักแล้วนะนี่ โอเคแล้วก็กลับมาเห็นไหม ถ้าขับถ้าขับความเร็วประมาณเนี้ยมันจะได้ เนี่ย สามสิบสามสิบสามนะเหมือนขับในชุมชนอะ แต่ว่ามีรถมาข้างหลังผมแต่ว่าในชุมชนบางคนก็ ไม่ประมาณแปดสิบร้อยยี่สิบอะไรผมนะ ชุมชนสำหรับเขาคือที่ลองความเร็วไง โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันพอมันหักนิดผมหักนิดนึงน่ะแต่ว่ามัน มันอารมณ์คล้ายๆเราเลี้ยวอ่ะเออจริงๆเราต้อง เอาหมุนพวงมาลัยอีกสักสองรอบนะแต่นี่เราปุ๊บมันก็หักไปปั๊บเลย ยากมากอันเนี้ย โอเค เฮ้ยแต่ว่าวิววิวตัวนี้สวยนะ ไป อ่า ไอไอ พี เอ็น นี่ผมว่ามันดีอย่างตรงที่ว่ามันเหมาะสำหรับการขับรถเล่นๆชมวิวแหละ อ่า feeling มันได้ไงเห็นไหม เออ โค้งนี่ยากด้วยสิ ผมได้ขับรถกินเลนมากเลยนะ นี่ให้ให้มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมน่าจะ เบียดมันลงข้างทางไปแล้วแหละ <laughs> เออ ไง นี่ได้ได้ลมอยู่นะ โอเค โค้งนี้ผมน่าจะผ่านอยู่ อ่ะ รถนี่ตามข้างหลังมาสองคัน มีกระจกหลังกับกระจกนี่แหละกระจกด้านอ่าของคนขับอ่ะ โอเค นะ อ่าผมว่ามันเจ๋งนะ ตัวของ แอล บี มีอะไรให้เราได้เล่นด้วยผมนะ ดูดิ อ่ากิจกรรม ต้องการจอยไปแข่งขันกับเขาไหมเนี่ยเขาถามนะเออ สนใจก็ไปถ้าสนใจก็ อ่ะไว้ก่อน ตอนนี้เรากำลังฝึกขับรถเนี่ยก็คือ เรียกว่าไงเดซ้อมขับอะ <laughs> ซ้อมการใช้พวงมาลัย แต่ถ้าเกิดว่ามันดีกว่านี้เนี่ยเราจะต้องมี อ่าโต๊ะที่สูงหน่อยนะไม่งั้นเนี่ยขายเป็นตะคริวนะจ๊ะผมไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราขับอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ อ่าเปิดไฟละ โอเค มีแต้มด้วยนะเย้ โอ้ผมน่าจะผ่อนคันเร่งนิดนึง นี่ผมขับรถกินเลนแล้วนะ กินเลนมากๆเลยแหละ ว้าวโค้งนี้ผมว่าผมเข้าได้สวยนะ อ่า อันนี้อันนี้มันเป็นรถรถเนี่ยรถเก๋งมันเลย มันเลยง่ายนะแต่ถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยท้ายมันจะเบานะจ๊ะ จะยากหน่อย ไปนี่ขนาดเราขับอยู่ที่รอบนอกแล้วไม่ได้ขับเข้าในเมือง เขานิดนึงนะหัก อ่า หักนิดนึง อารมณ์เหมือนว่ามาขับรถใหม่ๆเลยเนี่ย เย้เก็บไปแล้ว วันนี้ผมชนไปสักสิบครั้งเลยนะ แต่จริงๆต้องบอกเลยนะว่า ปกติผมเป็นคนที่ชอบขับรถชนโค้งนะ <laughs> ไม่มีโค้งไหนที่ผมไม่พลาดอ่ะเออผมเห็นโค้งอยู่เฉยๆไม่ได้ผมต้อง เอาสักหน่อยเออมันต้องเอาสักหน่อยประมาณนั้น แต่ว่าแถวนี้ไม่มีค่อยมีรถเท่าไหร่ เอ้ผ่อนหน่อยนะจ๊ะ เนี่ยมันเป็นโค้ง หักเล็กน้อยอ่ะเออ โอ้ การถ่ายน้ำหนักเท้านี่ยังไม่ได้เลย <laughs> อย่า เฮ้ยจะต้องรักษา เออถ้าเกิดว่ารูปทรงรถมันจะยังไงรถมันจะไปแล้วเนี่ยพยายามเอาเท้าออกจากคันเร่งเลยนะเออ แล้วอย่าเพิ่งแตะเบรกนะจ๊ะใจเย็น แต่ถ้าแตะเบรกเนี่ยมันจะมันจะปัดอ่ะเออเท้าจะปัด โอเคมีผู้เล่นอยู่ด้วยนะ อ่า กดแต่เสร็จเล็กน้อย เส้นนี้ส่วนใหญ่เขาน่าจะมาลองความเร็วกันนะ เจอโค้งผมนะลดความเร็วลงนิดนึง แล้วก็หักไป หักไปให้มันได้โค้งเมื่อไหร่ก็เออ อันนี้มันเป็นการโค้งไง แต่ถ้าเป็นการเลี้ยวเนี่ยไอ้ข้างหน้านี่แหละเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวดูนะว่าไม่รู้จะทำได้ไหม ไปรถคนอื่นไม่รู้ไอ้ไม่รถผู้เล่นจอดตรงนั้นอ่ะผมจะเลี้ยวตรงนี้แหละ เดี๋ยวรถคันนี้ผ่านไปผ่านไปก่อนนะเพราะว่าด้านหลังนี่มีรถละ โอเค เยี่ยม มันมีไฟเลี้ยวผมมีไฟเลี้ยวไปแล้วอ๋อนี่มันเลี้ยวเหมือนกันนี่ เอ อินแมปกำลังดูแมปอยู่นะคนนั้นอ่ะ มันเข้าไปไงเนี่ย ทักทายไปดิ ไอ้ ไอ้หมอนั่นมันเข้าไปได้ยังไงเนี่ย มีทางเข้าตรงไหนเนี่ย กำลังดูแมปอยู่ไงเมื่อกี้ หามุมกล้องมาหาดูดิ <laughs> เราหักไปทักทายมาหน่อยแล้วกันนะ ชนเข้าเลย อันนี้คือชนแบบผมตั้งใจนะเออ เอามันหายไปไหนละ อุตส่าห์ มาเยี่ยมมันเฉยๆ โอเค ออกทางเดิมปะ น่ามีคนเล่นอยู่ตรงนั้น ผมไปทางลัดด้วย ผมไปขับลองผมเลยจะเร่งแล้วผมไปจี้โอ้ไม่ได้นะมันเร็วกว่า เราไม่ได้ขับรถ ความเร็วขนาดนั้นด้วยสิ ตามมันไหม ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ มาไหนกันไหนละ โอ้รถมา โอเค โทษทีโทษที มา ไม่รู้ว่าจะจี้ทันหรือเปล่านะแต่มันน่าจะไม่รู้ว่าเราจี้มัน อันนี้ไง เฮ้ยวัยรุ่น <laughs> ไม่เผลอกดปุ่มถ่ายรูปไป โอ <laughs> เค โอเคผมนะก็เป็นกันบ้างครับสำหรับตัวของ PXN นะผมนะ วี สาม ไอ ทู ผม ซึ่งต้องบอกนะครับว่าตัวนี้นี่เอาตรงๆนะ ถ้าขับเล่นชิวๆเนี่ยผมว่าโอเคมันใช้ได้ผมนะ แต่ว่าถ้าจะขับซิ่งเนี่ยอาจจะต้องฝึกฝนเล็กน้อยผมนะเพื่อให้อ่าการเหยียบแล้วก็การควบคุมพวงมาลัยเนี่ยมัน เรียกว่าไงดี มันจะได้ชำนาญขึ้นนะผมนะ น่าจะพออ่าเล่นได้อยู่ผม แต่ว่าถ้าอยากจะได้ feeling จริงๆเนี่ยไอต้องเพิ่มงบ อ่าสักหมื่นกว่าๆนะ หรือเกือบเกือบสองหมื่นปลายแหละ ก็เพื่อจะได้ตัวของพวงมาลัยที่ดี แล้วก็มีการตอบสนองที่ดีผมนะ รวมถึงพวกของการเหยียบพวกอะไรต่างๆเนี่ย ก็ มันก็จะดีขึ้นตามงบผมนะ ประมาณนั้นผม โอเค สำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามาดูการเรียกว่าคลิปนี้มันคลิปที่ชิลมากนะ ก็คือเราขับรถเล่นเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยแค่มา มาลองใช้พวงมาลัยเฉยๆผมนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาแล้วกันนะผมนะ เอาว่าจะมีคลิปใหม่ๆเข้ามาอย่างแน่นอนผมนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเซนไตคาเมนไรเดอร์กันดั้มอนิเมะเนี่ยผมจัดอย่างแน่นอน โอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้จะฝากนะก็ขอให้คุณนะสนุกกับอ่าการรีวิวนี้แล้วกันผมนะ แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยปลอดภัยจากโควิดด้วยผมบ๊ายบาย จุ๊บๆ
ความรักที่เรามีอยู่ส่องประกายสาดไปที่ฟ้าฟ้าไกลโลกที่เจอตอนนี้แม้ว่ามันเลวร้ายก็จะทลายลงไปด้วยรักที่เรามี